ส่องสเปค All New Porsche Cayenne EV รถ SUV หรูยอดนิยมที่มาคราวนี้เป็นไฟฟ้าล้วน พร้อมพกแรงม้ามาถึง 1,000 ตัวสำหรับ Porsche Cayenne EV นั้นปัจจุบันยังอยู่ในระหว่างการทดสอบอยู่นะครับ โดยคาดว่าจะเปิดตัวในช่วงปลายปี 2025 นี้ โดย Cayenne EV นั้นจะใช้แพลตฟอร์มรถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูง Premium Platform Electric ที่พัฒนาร่วมกับ Audi ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเดียวกับที่ใช้ใน Porsche Macan EV โดยภายนอกนั้นจะมีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Porsche Cayenne แต่มีการปรับปรุงให้ทันสมัย โดยจะเน้นการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ที่มากขึ้น ในส่วนของภายในนั้นจะมีความล้ำสมัย โดยจุดที่เด่นที่สุดคือหน้าจอกลางโค้งแนวตั้ง Curved OLED Display ที่ผสานเป็นส่วนหนึ่งกับคอนโซลกลาง ซึ่งเป็นจอที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาใน Porsche และหน้าจอคนขับจะเป็นแบบ Full Digital ขนาด 14.25 นิ้ว และมีจอผู้โดยสารขนาด 14.9 นิ้ว มาพร้อมไฟ Ambient Light 13 สี ทางด้านของขุมพลังนั้นในตัวแรงอย่าง Porsche Cayenne Turbo Electric คาดว่าจะมีกำลังที่สูงกว่า 1,000 แรงม้า โดยจะมาพร้อมแบตเตอรี่เทคโนโลยี 800 โวลต์ขนาด 113 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จสูงสุดที่ 400 กิโลวัตต์ สามารถวิ่งได้ไกล 600 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง โดยจะสามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 3 วินาที และทำ 0 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 8 วินาที และ top speed มากกว่า 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆของเจ้า Porsche Cayenne EV นะครับ ข้อมูลโดยละเอียดอย่างเป็นทางการนั้นต้องรอชมกันอีกทีตอนเปิดตัวปลายปี 2025 นี้ครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมยังไงผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Geneman ไว้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆนะครับ